น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ7รอบ ในสารคดีชุด 84 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดการเดินรถไฟจากกรุงเทพไปยังพระนครศรีอยุธยาเป็นประถมฤกษ์ และถือกันว่าการรถไฟได้วางรากฐานบนแผ่นดินสยามนับตั้งแต่นั้น ด้วยทรงตระหนักดีว่าเส้นทางรถไฟจะช่วยให้การเดินทางติดต่อระหว่างพระนครกับมณฑลชายแดนเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว ซึ่งจะเป็นผลดีแก่การบริหารราชการแผ่นดิน ช่วยในการตรวจตราป้องกันพระราชอาณาจักรจากการรุกรานหรือภัยคุกคามชายแดน รวมทั้งยังช่วยเปิดภูมิประเทศให้ประชาชนพลเมืองเข้าทำประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่ง กระทั่งเมื่อพุทธศักราช 2540 ในวาระครบ 100 ปี การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้จัดสร้างเหรียญกษาปณ์เพื่อเป็นที่ระลึกขึ้นในโอกาสนั้น โดยออกแบบให้เหรียญด้านหน้า มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอยู่เคียงคู่กัน และด้านหลังมีเครื่องหมายของการรถไฟแห่งประเทศไทย มีข้อความว่า 100 ปีการรถไฟแห่งประเทศไทยกำกับอยู่ จากวันนั้นถึงวันนี้ กิจการรถไฟไทยมีพัฒนาการและได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นลำดับ และปัจจุบันรถไฟยังเป็นบริการขนส่งสาธารณะที่คนไทยส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงได้